วิด สิบเก้า แบบนี้คือถ้าเราพูดถึงเรื่องของการใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยอ่ะคุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่ามันเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กับโทรศัพท์มือถือของเราในยุคนี้เลยจะออกจากบ้านสิ่งห้ามลืมเลยก็คือโทรศัพท์มือถือและหน้ากากอนามัยถูกไหมคะอย่างนี้วันนี้เนี่ยมีวิธีการใส่หน้ากากอนามัยแบบถูกวิธีมาบอกบางคนบอกอ๋อใส่ถูกใส่มาบ่อยแล้วแต่ทีนี้อยากจะบอกว่าวิธีที่ถูกคุณหมอเขาฝากมาด้วยนะคะจะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
อืม
สวัสดีครับผมหมอโอ๊ตนะครับสำหรับหน้ากากตอนนี้ที่หลายๆคนใช้นะครับก็คือรุ่น เค เอฟ เก้าสี่ นะครับซึ่งข้อดีของมันก็คือการแก้ไขจุดอ่อนของหน้ากากอนามัยนะครับที่มักจะมีรอยรั่วรูรั่วด้านข้างนะฮะ เนี่ยครับสังเกตว่ารูด้านข้างเนี่ยจะมีนะฮะซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เชื้อโรคสามารถเข้าไปได้นะฮะ ในขณะที่ เค เอฟ เก้าสี่ เนี่ยปิดรอยรั่วตรงด้านข้างได้ดีนะฮะ บนและด้านล่างก็ปิดได้ดีเช่นกันนะครับจุดสำคัญที่ผมอยากฝากไว้เกี่ยวกับ เค เอฟ เก้าสี่ นะครับข้อแรกเลยคือการใช้นานๆไม่ดีครับเขาออกแบบมาให้ใช้แบบ single use นะครับหมายถึงว่าให้ใช้ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวในที่นี้ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปของเราก็คือประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงครับแล้วก็ทิ้งไปครับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือระหว่างการใช้งานในระหว่างวันนะครับถ้าเราจะพับเก็บหรือว่าตอนที่เราทานอาหารแล้วต้องพับเก็บไว้ก่อนนะฮะสำคัญคือคุณต้องพับเก็บแบบนี้นะครับ เพราะในระหว่างวันที่เราใส่ครับเชื้อโรคมันสัมผัสกับด้านนอกการพับเก็บแบบนี้ก็คือการป้องกันเชื้อโรคที่อยู่ด้านนอกไม่ให้สัมผัสกับด้านในของหน้ากากนะครับห้ามพับเก็บแบบนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะการพับเก็บแบบนี้เนี่ยจะทำให้เชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่ด้านนอกเนี่ย
อ่าคุณผู้ชมเห็นยัง
มาสัมผัสกับด้านในสวัสดี
อุ๊ย
คือต้องยอมรับว่าหน้ากากเดี๋ยวนี้มีหลากหลายรูปแบบนะคะ
ครับผมหมอโอ๊ตนะครับสำหรับหน้ากากตอนนี้ที่หลายๆคนใช้
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ที่คนเขา
นะครับก็คือรุ่นเค เอฟเก้าสี่นะครับ
ฮิตใส่กันอย่างที่คุณหมอแนะนำก็คือแบบที่เราใส่กันอยู่เนี่ย
ซึ่งข้อดีของมันก็คือการ
เออ
เรียกได้ว่า
แก้ไขจุดอ่อนของหน้ากากอนามัยนะครับที่มักจะ
เค เอฟ เก้าสิบสี่
ครับ
ค่ะ
มีรอยรั่วรูรั่วด้านข้างนะฮะ
มันจะไม่มีช่องว่างระหว่างใบหน้า
เนี่ยครับสังเกต
ทำให้
เออ
ว่ารูด้านข้างเนี่ยจะมีนะ
มันสามารถป้องกันเชื้อโรคได้มากกว่าอ่ะใช้
อาแบบ
กระชับ
ประมาณนี้
นี้จะมี
มาก
แบบนี้มันจะมีช่องว่างเห็นไหมคะ
เชื้อโรคสามารถเข้าไปได้นะ
ค่ะ
เนี่ยด้านข้างจะมีรูคือมันจะไม่ได้แนบเข้าไปกับใบหน้าของเรานะคะแต่ถ้าเป็นรุ่น
ในขณะที่เคเอฟเก้าสี่เนี่ย ปิดรอยรั่วตรงด้านข้างได้ดีนะฮะ
เค เอฟ เก้าสิบสี่ แบบนี้มันจะปิดพอดีแล้วมันจะกระชับเข้ากับ
อืม
บนและด้านล่างก็ปิด
รูปหน้าของแต่ละคนแต่อย่างที่คุณหมอบอกนั่นแหละ
มันแนบพอดี
จุดสำคัญที่ผมอยากฝากไว้เกี่ยวกับเคเอฟเก้าสี่
ค่ะ คือดิฉันก็มองคุณหมอเพลินบางทีก็ลืมฟัง
ผม
นะครับ
เหมือนกัน
ก็ว่าแล้วแหละ
ข้อแรกเลยคือการใช้
ฮะ
ผมว่าแล้วแหละว่าคุณมานั่งดูเนี่ยหมอหล่อใช่ไหม
นานๆไม่ดีครับเขาออกแบบมาให้ใช้แบบ single use
ล่ะ?
เออเอาจริงๆแต่เขาก็ให้ความรู้ที่ดีนะคะคุณหมอชื่อว่าคุณหมอโอ๊ตนายแพทย์อภิวัฒน์เจงเจริญนะคะหมอนอกเวลามาพร้อมสาระและความน่ารักแบบเข้า
หมายถึงว่าให้ใช้ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวในที่นี้ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปของเราก็คือประมาณ หกถึงแปดชั่วโมงครับแล้วก็ทิ้งไป
อ๋อ
ใจง่ายๆได้ความรู้สรุปที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ก่อนนะมัวแต่ฟังหมอเพลินไปหน่อย
นี่ เออ
สามข้อสั้นๆนะคะคือหนึ่งเนี่ยห้ามใช้ซ้ำนานๆก็
อา
ค่ะ
คือใช้ครั้งเดียวทิ้ง
ค่ะ
ทิ้ง
ไม่ควรใช้ซ้ำนะคะเขาออกแบบมาว่าไม่ให้ใช้ในระยะเวลานานๆ
อืม
single use ก็คือใช้เพียงแค่ครั้งเดียวทิ้งเลยสองก็คือเวลาพับเก็บเนี่ย
อืม
คุณเห็นไหมคุณหมอเขาพับยังไงเขาพับครึ่งอ่ะ
อืม
ไม่ใช่พับตามรอยเดิมนะคะเพราะคุณหมอบอกว่าเชื้อโรคมันจะอยู่ด้านนอกพยายามไม่ให้เชื้อโรคด้านนอกมาสัมผัสกับด้านในของหน้ากากอนามัยโดยเด็ดขาด
ค่ะ
เออ
นะคะแล้วก็ใส่ให้มันแนบกับใบหน้ามากที่สุดอย่าให้มีช่องว่าง
ครับ
และคุณหมอยังฝากทำความเข้าใจเพิ่มเติมว่า สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงสีแดงเข้มอะค่ะ จำเป็นนะว่าคุณควรจะเปลี่ยนทุกครั้งที่คุณถอดหรือทานข้าวเลยนะเพราะจริงๆมันสามารถใช้ได้
อ๋อ
หกถึงแปด ชั่วโมงเพราะฉะนั้นครึ่งวัน
เออ
เป็นไปได้เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเสีย
นะคะ
อืม
คือทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
เนาะ
ถ้าเราออกไปข้างนอกเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยเอาอันนี้ใช้แป๊บเดียวกลับมาทิ้งเลยเปลี่ยน
ผมหมอโอ๊ตนะครับสำหรับหน้ากากตอนนี้ที่หลายๆคนใช้นะครับก็คือรุ่นเค
ค่ะ
เอฟ เก้าสี่นะครับ
อย่างเงี้ยดีที่สุดเพียงเท่านี้เองคุณผู้ชมเป็นวิธี
ซึ่งข้อดีของมันก็คือการแก้ไขจุดอ่อนของหน้ากากอนามัยนะครับที่มักจะมีรอยรั่วรูรั่วด้านข้างนะฮะ
ง่ายๆก็เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันตัวเองจากเชื้อโควิด สิบเก้าได้แล้ว สำหรับใครที่เออดูคุณหมอเพลินเหมือนดิฉันอยากจะไปดูต่อเพิ่มเติมและได้ความรู้ดีๆเข้าใจง่ายๆนะคะเปิดวาร์ปคุณหมอให้นะคะ
เนี่ยครับสังเกตว่ารูด้านข้างเนี่ยจะมีนะฮะซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เชื้อโรค
เฮ้ย
เข้าไปดูคุณหมอนอกเวลานะคะที่ Facebook หมอนอกเวลาและ TikTok Doctor underscore Oat นะคะนี่ขึ้นไว้ให้ตามคุณหมอไปได้เลยคุณหมอจะมีสาระเรื่องราวดีๆมาฝากกันเป็นประจำแบบนี้
อ๋อ
ดูเพลินๆได้ความรู้
อ๋อ เหรอ
อืม
อ้าว แต่อย่างหนึ่งนะที่รู้สึกว่าได้ความรู้จริง
ค่ะ
ๆ เรื่องของการพับเก็บ
คือ ใช่
หน้ากากอนามัยแบบเนี้ย
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมปกติถ้าเราใส่แบบเนี้ยเราก็จะพับแบบที่คุณหมอบอกใช่ไหม
ใช่
เก็บที่เดิม
พับอย่างเงี้ยแล้วก็กลับที่เดิมแต่ทีนี้คือถอดออกมาพับครึ่งเลยค่ะคุณ
จริง จริงๆเออ
ค่ะ
แล้วก็เก็บแล้วถ้าเป็นไปได้คือครึ่งวันทิ้ง
เออ
เนาะค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ว่ามันก็มีผลต่อเรื่องของความสะอาดด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ